AGV เปิดหมวกกันน็อค Pista GP RR Oro รุ่นพิเศษที่มาพร้อมในจำนวนจำกัด เพียง สามพัน ใบเท่านั้น ในรุ่น limited ล่าสุดของ AGV AGV Pista GP RR Oro ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ ออกแบบพิเศษบนโลโก้ AGV และสปอยเลอร์แบบโปร สีดำด้าน สามารถถอดออกได้ ชิลหน้ามาพร้อมกับ Max Vision Pin Lock แบบเป็นโลหะ ไม่ใช่พลาสติกที่มาพร้อมกับไทเทเนียม และมีคุณสมบัติต่างๆ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักของมันเบาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม โดยผ่านการรองรับความปลอดภัยมาตรฐาน อี ซี อี สองสองจุดศูนย์หก มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม และมาตรฐาน ดี โอ ที มาพร้อมกับระบบช่องระบายอากาศและชิลหน้า Ultra Vision หนา ห้า มิลลิเมตร โดยมีให้เลือก สี่ ขนาด มีจำหน่ายผ่านช่องทางเว็บไซต์ AGV หรือตัวแทนจำหน่าย AGV เท่านั้น โดย AGV Pista GP RR Oro รุ่น Limited Edition ที่จะวางจำหน่าย ราคาของมันจะขึ้นอยู่กับฐานลูกค้า และการวางจำหน่ายในทั่วโลกจะมีราคาที่ไม่เท่ากัน สำหรับใครที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับ เพราะมันมีเพียง สามพัน ใบเท่านั้น สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ที่เว็บไซต์ AGV หรือตัวแทนจำหน่าย AGV ทั่วโลกเลยนะครับ